ส่วนทางด้านของกระทรวงดีครับรวมไปถึงดีป้าคุณผู้ชมครับมีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรไทยเดินหน้านะครับในโครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัลหรือว่า OTOD นะครับทุเรียนดิจิทัลเขาเริ่มจากเกษตรกรทุเรียนก่อนนะขับเคลื่อนการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันภาคการเกษตร ยกระดับสินค้าเกษตรมูลค่าสูงสู่ตลาดโลกให้ได้ครับพร้อมที่จะพัฒนาทักษะและก็ศักยภาพของพี่น้องเกษตรกรไทยสู่เกษตรกรอัจฉริยะอย่างยั่งยืนครับ เรื่องนี้ภายนายพันธนูวรรณกลางซ้ายนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่ากระทรวงดีบอกนะครับว่าตามนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของรัฐบาลครับที่ตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนแล้วก็ต้องเร่งแก้ไขเพื่อเร่งสร้างโอกาสสร้างความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ในการยกระดับการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยภายใต้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ซึ่งก็นำเอาเทคโนโลยีมาใช้พัฒนาในการสร้างความมั่นคงทางเกษตรกรรม ก็ถือเป็นการเปิดโอกาสในตลาดใหม่ๆครับตอบสนองความต้องการของตลาดโลกด้วย และก็เร่งเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร รวมทั้งยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกร นายณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ครับผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าเนี่ยท่านบอกครับว่าโครงการดังกล่าวนี้ต้องการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรกลุ่มนำกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียนครับประยุกต์ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อไปเพิ่มข้อมูลเป็น Big Data ด้านการเกษตรให้มากกว่า 6,000 รายภายใน 2 ปี เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ด้าน e-commerce ก็คือการค้าขายผ่านอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง แล้วก็การยื่นขอรับรองมาตรฐานข้อกำหนดการผลิตทางการเกษตรที่ดี และเหมาะสมให้แก่เกษตรกรมากกว่า 12,000 รายในพื้นที่ 23 จังหวัด พร้อมสนับสนุนให้เกิดแพลตฟอร์มกลางเพื่อการเกษตร National Agriculture Platform ขึ้นมานะครับ เป็นแพลตฟอร์มกลางของประเทศ เพื่อใช้ยกระดับเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนก็ตามสวนอื่นๆตามมาด้วย เพิ่มผลิตผลต่างๆ ของทุเรียนให้มีมาตรฐานความปลอดภัยต่อผู้บริโภคตามหลักมาตรฐานสากลสำหรับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่สนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 ดิจิทัล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกช่องทางการสื่อสารของดีป้า search Google ง่ายๆเลยดีป้าแล้วก็โอทอตนะครับทุเรียนดิจิทัลคุณผู้ชมก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเผื่อที่จะสนใจเข้าสมัครโครงการนี้นะครับ
อืม